ครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำฟังก์ชัน Vlookup นะครับ ที่ใช้วน V B A Excel อะครับ โจทย์ก็มีอยู่ว่า ผมอยากจะหารหัสไปรษณีย์นะครับ แล้วนำมาแสดงที่คอลัมน์ C นะครับ ที่ชีต Data นะครับ โดยการนำที่อยู่นะครับ หรือชื่อเขตนะครับ จากชีต Data นะครับ ไปหาไปหาที่ชีต Master นะครับ ซึ่งชีต Master จะมีทั้งชื่อเขตและไปรษณีย์นะครับ อยู่ที่นี่ทั้งสองอย่างนะครับ สมมติว่าเราหาชื่อเขตคลองสานเจอนะครับ ก็ให้นำรหัสไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ศูนย์ นะครับ กลับมาแสดงที่คอลัมน์นี้นะครับ ไปดูโค้ดกันเลยครับ ตัวโค้ดนะครับ ผมจะเริ่มต้นด้วยการประกาศตัวแปรนะครับ dim master worksheet นะครับ เป็น worksheet แล้วก็ dim data worksheet เป็น worksheet เช่นกันนะครับ ถัดมาผมจะเซตนะครับ master worksheet นะครับให้เป็นชีตที่ชื่อว่า sheet master นะครับ แล้วก็ set data worksheet ให้เป็นชีตที่ชื่อว่า sheet data นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมจะเขียนฟังก์ชัน for นะครับ ก็คือให้ระบบเนี่ยครับทำงานตั้งแต่บรรทัดที่สองจนกระทั่งถึงบรรทัดที่สิบเอ็ดนะครับ บรรทัดที่สองก็คือบรรทัดลูกค้าชื่อสมพรนะครับ พอทำสองเสร็จก็ให้ next ไปบรรทัดที่สามนะครับ next ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงบรรทัดที่ชื่อว่าคุณปรีชานะครับ เมื่อทำของคุณปรีชาเสร็จแล้วนะครับ ก็ end sub นะครับ ก็จบโปรแกรม ทีนี้กลับมาตรงนี้บ้างครับทำอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่ทำก็คือ data worksheet cell นะครับ cell นะครับ row สามนะครับ ก็คือตรงนี้ ก็คือจะเท่ากับนะครับ การที่ไปหาการ lookup เอาค่าจากคอลัมน์ที่สองนะครับ ก็คือคอลัมน์ที่อยู่ไปหาในชีต master นะครับ ชีต master range บี สอง ถึง บี หก นะครับ ก็คือไปหาใน range นี้นะครับ เมื่อได้ค่ากลับมาแล้วนะครับ ให้นำมาแสดง ให้เอาคอลัมน์ที่สองมาแสดงก็คือ คอลัมน์ที่สองของ range นี้ก็คือคอลัมน์ไปรษณีย์นะครับ รหัสไปรษณีย์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองรันดูนะครับ ปึ๊บ อ่ะ สิ่งที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ รหัสไปรษณีย์นะครับ ก็จะแสดงตั้งแต่บรรทัดที่สองจนกระทั่งถึงบรรทัดที่สิบเอ็ดนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ